เข้าไม่ได้อีก ไม่มีตัวยืน สวนดิ สวนดิ ก็มาดิครับ เอาละครับผมกลับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม FULL FRAME อีกเช่นเคยนะครับแล้วเราก็อยู่กันในเกม RoV นั่นเองอะตอนนี้เราก็แบนก็ draft กันอยู่นะก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่น Krixi นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเป็น meta ใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายแล้วก็แบบมันเกรียนมันแบบว่ามีทั้งยกอ่ะมีแบบตันยกขึ้นให้มันหยุดนิ่งแล้วก็แบบ skill หนึ่งที่สาดไปโคตรแรงนะฮะคือแบบว่าเรียกได้ว่าเป็น meta ใหม่แห่งวงการได้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวรอ draft ตัวกันเลยฮะ ตอนนี้ผมกดเป็น Krixi มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ้าว มีคนจะเล่นจินน่าแต่ผมไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมกดขอโทษไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ draft ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าป่าทีมผมนี่เป็นตัวอะไรนะ แต่ทีมผมตัวก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้อยู่พอสมควรนะครับมี Krixi ฟอเรนติโนตีมี่แล้วก็ลาวิวนะครับรอป่าตัวเดียวเลยนะครับผม ตอนนี้ป่ายังไม่เลือกตัวนะครับเลือกมาเป็นคิวกอสอ้าวยังไงครับนี่ แต่ก็ได้อยู่นะครับคิวกอสเพราะว่า patch ที่แล้วมันทำการ buff มานะครับซึ่งค่อนข้างที่จะโหดพอสมควร ถ้าเล่นดีอะนะอืม โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมกันแล้วนะครับผม ก็คือเวลแรกแนะนำให้อัพ skill หนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะเคลียร์ creep ได้ไวนะครับ แต่จริงๆแล้วอัพ skill สองก็ได้นะครับเอามาแบบ แบบ แบบว่าไงอะแบบเริ่มเกมมาที่ว่า roam เขาจะมายืนเลนกลางครับ เราเอามา stun ช่วยทีมได้นะแต่ ผมลองรับแล้วถ้าอัพ skill สองมาเป็น skill แรกเนี่ยมันจะ cooldown ประมาณแปดหรือเก้าวิเนี่ยครับซึ่งมันนานมากครับ เพราะฉะนั้นแนะนำอัพหนึ่งดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ ยืนอยู่กับตีมี่ครับ ต้องให้ตีนี่ตีมี่ไป เดินเลนบนนะครับ เพราะว่า ลาวิลเราจะได้เกิดไวครับ ถ้าลาวิลเงินนำนี่จะได้เปรียบมากๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมเจอเตียวเซียนก็เป็นตัวที่ ค่อนข้างที่จะ ซีซีเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่โดนครับ skill check ไปไม่โดน จังหวะนี้เลนบนแตกเป็นที่เป็นที่เรียบร้อยหนึ่งตัว แตกสองว่ะ แล้ว skill ไม่โดนเลย อือติดติดติด จะตาย ไม่น่ามาเลย เลนบนค่อนข้างที่จะโดนกดนะครับโดนไปสองตัว เดี๋ยวดูของชิ้นต่อไปเอาเป็นเอ่อกันซีซีแล้วกันนะรองเท้ากันซีซีเนาะ จังหวะนี้เลนบนโดนนะครับ ป่าเราขึ้นไปแล้วนะ แต่ผมว่า มันไม่น่าจะเอาได้อะต้องถอย เพราะป่าเราเป็นคิวกอสด้วย มันค่อนข้างที่จะลวงยากนะครับถึงจะมีล้างล้างซีซีมาก็ มันก็ลวงยากดูดีนะครับ แต่ผมว่ามันอาจจะใช้ได้ผลกับพวกซีซีอย่างเช่นเออเทลเซียนก็ได้นะครับ วันนี้ผมรอดักดีกว่านะครับ ผมพยายามจะไม่ให้เขาเห็นตัวนะครับ ตอนนี้เมดมันน่าจะไปเติมบนนะ หรือไม่ก็ไม่ไม่เติมน่าจะดักอยู่ ไม่เติมครับดัก นี่ผมออกรองเท้า เตรียมเตรียมที่จะไปออกอบนนะครับ แต่ซานิสเขาก็มาแล้วนะ นั่นไงผมว่าแล้ว แล้วเตียวเซียน โอ้โหเลนบนนี่คือแบบว่า ค่อนข้างที่จะเละเลยครับตีมี่ ลงไปสามตัวแล้วสำหรับเลนบน จังหวะนี้คือแบบ มันเล่นยากอะ ผมจะตายผมจะตายแล้ว เฮ้ยต้องได้สักตัวแหละ ตีมี่ดึงมาตีมี่ เออเออมาดิ ตาย จังหวะนี้เราต้องรีบทำเกมบนนะต้องได้ป้อมบนนะ สวยเพื่อน มาดิครับ ก็มาดิครับ เจ็บ เจ็บ เจ็บพอสมควร เจ็บพอสมควร อ่า จังหวะนี้ต้องถอยฮะ บวกได้นะ เอาจริง เดี๋ยวผมลงละ ลงกลางดีกว่าครับ ผมบอกแล้วว่ามันตัวแม่งเกรียนมากอะ คือแม่งตันแล้วแบบ skill skill หนึ่งนี่แบบว่า ถ้าแบบเรามีของนะ แม่งโคตรแรงอะ แรงไม่แพ้เตียวเซียนแน่นอนนะ ผมรับประกันเลย เดี๋ยวจะขึ้นพวก rune กับ พลังแฝงแล้วก็ item ที่ผมใช้บ่อยๆให้นะ ตอนเริ่มเริ่มคลิปเลยนะ ฟลอเรนติโนขอสลับนะครับ แต่ อีกตัวหนึ่งที่น่ารำคาญของทีมนู้นเลยก็คือคาเฟนี่นะครับ ค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นตัวที่น่ารำคาญมากนะครับคาเฟนี่ เลนล่างน่าจะหนักนะฮะ ตีมี่ไม่ลงว่ะ ป้อมล่าง เสียวแตกเหลือเกิน น่าจะแตกแล้ว สามตัว ผมก็ไม่ได้ลงไปด้วย คือแบบห่วงเลนกลางจัดอะ เฮ้ย สวยป่ะ เฮ้ย ป้อมไม่แตก จังหวะนี้ผมลงไปเติมเลย ไม่เป็นไร ตายก็ไม่เป็นไร เอ้า ไม่มีใครเลยนี่หว่า แล้วเมื่อกี้ผม skill ใส่อะไรอะ เฮ้ย โอ้โห ไม่มี skill ว่ะ ไม่มี skill เล่นต่อ เมื่อกี้ไปเสีย skill กับพุ่มไง คือแบบว่า หืม โอเคครับ มี มี ping นิดนึง มี ping นิดนึงฮะ เน็ตไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ ก็คือรอทางบ้านเนี่ย อัพเน็ตนะครับ คือแบบผมรอไม่ไหวแล้วว่าถ้าผมอัพเน็ตเมื่อไหร่ก็อาจจะมีคลิปเกมเกมในคอมมาลงในช่องบ้างนะครับ อันนี้ผมรอเน็ตอยู่อะ ตอนนี้ผมไม่กล้าเล่นนะ เพราะว่ากลางนี่สองตัวเลย ตอนนี้ต้อง skill เคลียร์ creep ไปเรื่อยๆครับ นั่นไงมาแล้ว เพื่อน แล้วเพื่อนไม่มาเลยฮะ ผมคงต้องปล่อยกลางครับ ถ้าไม่งั้นผมตาย จังหวะนี้ผมได้ Boomstick มาเป็นที่เรียบร้อย ออกเป็น เพิ่มพลังเวทต่อ ไม่รู้อ่านว่าอะไรอะ ผมอ่านไม่ออกแล้ว จังหวะนี้ตึงจัดแล้ว อือหือ คือถ้ายกที่มีแบบมีร้องอะ ถ้า ถ้า ถ้ายกโดนอะ มีร้องไห้อะ ผมบอกเลย โคตรแรง จังหวะนี้ อ้าวได้มังกรเฉย ยังไงครับ เพื่อน เพื่อนไม่ว่าไงครับจังหวะนี้ จังหวะนี้เขาจะเน้นออกเลยนะครับ โอ้โหผมโดนดักว่ะ โอ้โหผมตาย อือหือ โดนดักนะครับ โอ้จังหวะนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากแล้วนะครับ เล่นไม่ได้แล้วต้องถอยฮะ ผมเดิน เมื่อกี้คงต้องบอกว่าผมเดินแบบ มั่ว แบบผมเดินพลาดเองว่ะทุกคน ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยฮะฟลอเรนติโนบอกมาก็โดนแช่ วันนี้ต้องเปิดอันติแล้ว เออยังช่วยเพื่อนได้อยู่ เฮ้ย กูโดนโอ้โหโดนโอ้โหกดอันติช้าเกินตีมี่ โอ้โหแล้วเรียบร้อยฮะ โห ผมผมเริ่มรู้สึกเฟลแล้ว แล้วฟลอเรนติโนตายอีก โอ้โห เรียบร้อย แล้วตีมี่ไม่ได้ของโรมด้วย แย่ว่ะ ผมพูดเลยสถานการณ์ตอนนี้แม่งแย่มากนะครับ แม่งเอ้ยผมเริ่มเซ็งแล้วทุกคน โลแม่งของซับยังไม่ได้เลยโหเพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะกดแบบล้างสถานะขั้นสองอะแบบ ไอปอกปอกแขนอันสองอะ เออ คือแบบ แม่งอะไรวะ เจ็บเจ็บอยู่ ทีมี่ต้องเดินอะ โอ้โหเข้าไม่ได้อีก เข้าไม่ได้อีกไม่มีตัวยืน สวนดิสวนดิก็มาดิครับ จังหวะนี้กลับก่อนนะ โอ้โห จังหวะนี้แม่งเฮ้ย ฟอร์เรนฟอร์เรนไม่น่าไหวนะครับ แล้วมันไม่ถอยด้วยนะดูดิ เฮ้ยมันไหวว่ะ เฮ้ยมันไหวอยู่นะ ต้องไปช่วยมันนะเฮ้ย เอ็ดเคขอโทษที่บอกว่าไม่ไหวนะฮะ เฮ้ยจังหวะนี้สวยป่ะ มันต้องเอาแล้วมันต้องเอาแล้ว ตอนนี้ผมรีบเคลียร์กลางให้เพื่อนก่อน ส่งฮอนคูไปได้สวยมากเย็ดเค เฮ้ย เฮ้ยเอา Dark ดีปะ เพื่อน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  Attack Dark Slayer กันเถอะไม่ได้แล้ว ตอนนี้ออตีมังกรครับ ผมจะไม่พยายามเดินลึกแล้วเพราะว่าผมเดิน เอาตรงๆว่าเดินโง่มากนะครับเฮ้ยหยอกครับขออภัยสำหรับคำที่ไม่สุภาพด้วยนะครับผม ผมไม่ไหวอ่ะ ผมโดนดักจังหวะนั้นแม่งคือเสียแบบมากเลย คือต้องบอกเลยว่าจังหวะที่โดนแบบว่า ตายหมดอะคือแบบผมเฟลมากเลยนะ โอ้แล้วโดน แล้วตันโดนจังหวะนี้ยังไงก็มาดิครับ จังหวะนี้ก็ อือหือ เอ้ย ตันโดนก็มาดิครับ Krixi เอ้ยไม่ใช่ครับเฟนนี่นะฮะ Krixi นั้นผมเล่นนะครับผม ก็มาดีครับคือแบบโดนทีก็ร้องอ่ะนี่ตันบีกหนึ่งที โดนทีก็ร้องโดนทีก็หายบอกเลย โดนทีก็หายอ่ะบอกเลย ตันโดนก็เจ็บ ตันโดนจังหวะนี้สวนแตก มาดิ มาดิครับเอสอืมจบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยผมบอกเลยว่าตัวนี้มันเกรียนนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูพวกสกงสกอร์อะไรก่อนเลยนะฮะ ผมบอกเลยว่า มีช็อตที่เกือบร้องเหมือนกันนะฮะคือแบบเกือบแพ้เออ มาดูกันว่า โอ้โหเป็นคะแนนอันดับสามนะครับผมก็ ขอจบไปเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม หากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Full Frame และก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม